แม่ชีใจดีฝันว่าเลขออกแล้วนะคะ เป็นตัวไหนเดี๋ยวจะไปฟังจากแม่กันนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้ถึงวันโชคลาภแล้วนะคะท่านผู้ชม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องมะลิ CHANNEL ด้วยนะคะ
แม่ฝันดีดีเนี่ย
อ๋อ
ไอ
ใกล้ถึงวันโชคลาภแล้ว
เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังเนาะ
ฝันดีป่ะแม่
แม่ฝันว่าอย่างนี้นะลูก วันแรกเลยเนาะฝันว่า มีตำรวจสองคนเข้ามาในบ้านเอาข้าวหลามมาให้3 กระบอกใช่ไหม
ค่ะแม่
แต่ก่อนที่ฝันอย่างนี้มันออกที่บ้าน35ที่แม่เล่าให้ฟังนั่นแหละ ทีนี้ ต่อมาแม่ก็เลยมาฝันอีก แม่มาฝันว่าเมื่อ2 วัน 3 วันที่ผ่านมานี่แหละ ฝันว่าเลขออกแล้วนะ15นะ ทีนี้แม่ก็เลยในฝันแม่ก็เลยเอาซื้อไว้อยู่15นะฉันซื้อไว้อยู่ก็เลยมาดูบิลที่ซื้อ มาดูบิลที่ซื้อเสร็จแล้ว ไอ้ก็เลยมาเอ๊ะทำไมเราซื้อ200ทำไมเหลือ100 เดียววันนี้ ทีนี้ก็เลยไปเอาเงินกับเขาไปเอาเงินกับคนที่ขายน่ะ แม่หนูไม่มีเงินให้แม่นะเพราะว่าหนูขายหนูก็ไม่ได้เงินเลยอะไรเงี้ยเขาก็ว่าไปเธอก็หาเงินมาให้แม่นะเพราะก่อนแม่จะถูกแม่ก็เลยพูดอย่างนี้ อะไร
ค่ะแม่
ทีนี้ เขาก็เลยไม่รู้ไปเอามาจากไหนมาลิเอามาตั้งเยอะเลย เอามายัดใส่มือแม่เอาไม่ต้องนับเลยเอาไปเลยไปเลยแม่ก็ไม่นับแม่ก็ยัดใส่กระเป๋าเงินน่ะ
อ๋อ ค่ะแม่ ฝันดีด้วยนี่
เสร็จแล้ว ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งคนแก่เดินเข้ามา เอาเนี่ยให้500อันเอาไปเป็นทุนนะสันว่ามีแต่แบงค์20เป็นปึกปึกละ100 บาทเอามาให้5 ปึกนะยังไม่5 พับนะ ฝันดีดีนะไม่คิดว่า
อื ม
โชคจริงๆแล้วเนี่ย
ใกล้ใกล้วันโชคลาภแล้วแม่ฝันดีตัวนี่
ทีนี้แม่ก็ว่า มันได้95แล้วเนาะ เลข95เนี่ยที่แม่ทำดูเนี่ยเล็กแม่ทำดูเล็ก แม่ทำดูเนี่ยมัน
ค่ะ
ได้95มาตลอดนะถ้าได้ออก95เนี่ยถ้าสูตรของเขาเนี่ย คือถ้าแบบนี้แม่ทำย้อนหลังมันได้95มาตลอดนะมะลิ
ค่ะแม่
ทีนี้แม่ก็เลยทำไม่ดูก็ขึ้น95อีก แม่ก็จะซื้อ95แต่ทีนี้ท่านให้15แม่ก็จะซื้อเอา195เท่าที่มันตัวเดียวกับที่195นะมะลิมันได้ตัวเดียวกันเลย
อืม
มันได้ตัวเดียวกันเลยแต่เที่ยวนั้นมันผิดที่ว่าเลขล่างคือ63 63นั่นมันคือ 9 6นะ
แม่คะ 15กับ95นี่มันจะมาบนหรือล่างแม่
นี่แหละแม่ไม่รู้เนี่ยแต่ว่าไม่คิดว่าเป็นบน ไม่คิดว่าเป็นบนเพราะเลขล่างนี่มันมา3เลย
อืม
เลขว่าล่างนี่มันเศษ3 3 2ตัวเนี่ย3 3 2ตัวนี่มันจะเป็น3 2 5 3 3 3 2 3 5นี่แหละแม่ว่า
ค่ะแม่
เลขเนี่ยมันมา332ตัวอยู่เนี่ยงวดที่แล้วแม่ทำดูมันมา303ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วแม่ก็มาเห็นท่านขึ้นให้อีก303ที่แม่มาต้องมา3แม่ก็เลยซื้อ32 35 38แค่นั้นละเลขล่างงวดที่แล้วน่ะ
อืมแล้วงวดนี้ล่ะคะแม่
งวดนี้น่ะแม่ว่าถ้าไม่ใช่38ก็ต้อง85หรืออะไรนี่แหละ แม่คิดว่า
ล่างใช่ไหมคะแม่
ล่าง
ค่ะ
แต่ท่านให้15นี่แม่ก็คิดว่า มันอาจจะมาล่างด้วยมันก็ไม่แน่เนาะมันเราก็เพียงแต่เราก็ซื้อไว้นั่น หรือที่ไม่จะซื้อไม่จะซื้อ35 15 95แค่นั้น
โอ
เล
้
ข3ตัวนี่แม่จะซื้อ915 935แค่นั้นวันนี้ แต่ว่าเลข8นี่มันยังติดอยู่
351595เนาะแม่เนาะ
ฮะ
351595นะคะ
แค่นี้แหละแต่95นี่แม่ว่ามา 100% 95 9ขึ้นมาไหม
อืมก้าวขึ้นมา
9คือ 9เขาขึ้นมา 95ขึ้นมาเลย
แม่ ถ้างวดนี้วิ่ง
ที่ไม่เอา
พอจะได้ตัวไหนแม่
เลข ของท่านมาลบเนี่ยเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ซื้อตัวนี้แหละลูกได้ไม่ได้ก็ไม่ว่ากันเราจะไม่จะวิ่งไว้วิ่ง5ไว้เอาศูนย์คืนถ้าเผื่อ
เอา ให้แม่เน้นให้เลยค่ะ
แต่มัน
มีให้แม่เน้นให้เลยค่ะตัวที่จะให้
ฮะ
FC ซื้อค่ะ
95 15 35 38 53แค่นี้แหละ 85แค่มี5ตัวนะลุงนะ
อ่ะ โอเค ค่ะแม่
อันนี้เลขเต็มเนี่ยเลขเต็มสเปคที่ว่าตั้งใจว่าจะออกนี่คือ35 15 95
อืม งวดนี้
ถ้าท่านให้แบบนี้มาจริงๆนะ
ค่ะแม่
ถ้าบอกว่า55นี่มาจริงๆเพราะเลขมันได้55นี่มาแน่นอน แม่ ได้ตัวนี้เลยได้ตัว 5นี่
วิ่ง วิ่ง ตัวไหนแม่งวดนี้
ค่ะ เลขวิ่ง5ไง59นี่เธอได้แน่9กับ5มาแน่นอน
โอ้ วิ่งห้าแล้วแม่เนาะ
จะวิ่งตัวไหนก็วิ่ง5กับ9นี่
ค่ะ